สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูไข่เป็นอาหารเช้ากันค่ะ ไข่ไก่เนี่ยนะคะเขามีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลย ช่วยให้เราอิ่มสบายท้องแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมาะที่จะนำเขามาทำเป็นอาหารเช้า วันนี้เนี่ยสวนครัวก็เลยจะนำเอา3เมนูไข่หลักๆที่บ้านของเราทำบ่อยมากๆมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเมนูอะไรบ้างแล้วก็ต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ขั้นแรกเลยก็จะมีไข่ไก่ วิปปิ้งครีม เนย แล้วก็เกลือนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเบสิกของอาหาร ที่ทำมาจากไข่ที่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไปทางฝรั่งนิดนึงนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบพวกนี้เนี่ยเป็นหลักเลยค่ะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะทำ2เมนูแรกก่อนนะคะ ก็จะเป็นไข่คนค่ะ หรือว่า scrambled egg นะคะ กับ ไข่ม้วนค่ะ หรือว่าออมเล็ตนะคะเพื่อนๆ ก็อันนี้เนี่ยขั้นตอนการทำจะ ไม่ใช่ขั้นตอนวัตถุดิบเนี่ยเขาจะใช้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำจะคล้ายกันแต่ว่าต่างกันเล็กน้อยนะคะ โดยเริ่มแรกเราก็จะนำไข่ไก่เนี่ยมาตอกลงไปในชามผสมนะคะ แนะนำให้ตอกแยกอย่าตอกลงไปทีเดียว เพราะว่าถ้าหากว่าเราตอกไป5ฟองแล้ว ฟองที่6เราจะตอกลงไป แล้วมันเสียเนี่ยเราก็จะต้องทิ้งทั้งถ้วยเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องตอกแยกเพื่อความปลอดภัยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ใครจะใส่พริกไทยก็ได้ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเหมือนเราเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่พริกไทยแล้วก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ อาหารเช้าเนี่ยนะคะ เราทำแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ชั่งตวงใดๆทั้งสิ้นเลย แค่กะๆเอาค่ะเพื่อนๆ ตอนเช้าเนี่ยเนาะไม่ค่อยมีใครเขามานั่งชั่งตวงวัดกันหรอกว่าโอ๊ยอันนี้ต้องใส่เท่านี้เท่านั้นเท่านี้นะคะ มันสามารถกะเอาได้อย่างวิปครีมเนี่ยเราก็ใส่ลงไปให้พอมีความนวลขึ้นมา ไม่ต้องใส่เยอะมาก หรือว่าจริงๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เมื่อเราคนจนวิปครีมไข่แล้วก็เกลือละลายเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะนำไข่ตัวนี้เนี่ยมากรอง1รอบค่ะ สาเหตุที่ต้องกรองก็เพราะว่าถ้าเรานำไปม้วนหรือว่านำไปทำไข่ ออมเล็ตกับ scrambled egg เลยเนี่ยมันจะมีความไม่เนียนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนท้ายว่าทำไมถึงต้องกรองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตัวริมๆเนี่ยจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยไม่มีความเรียบเนียนนะคะ อันนี้ก็เลยกรองออกแต่ว่า ถ้าเราเป็นคนบ้านๆทำง่ายๆ แต่แค่อยากปรับเปลี่ยนไม่ให้น่าเบื่อเนี่ยก็ไม่ต้องกรองก็ได้นะคะ เอาแบบสะดวกได้เลยค่ะ เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาตั้งกระทะค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราใช้ไฟอ่อนนะคะ เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ใส่เนยลงไป ถ้าหากใครไม่มีเนยจะใช้เป็นน้ำมันแทนก็ได้นะคะ พอกระทะเริ่มร้อนๆเนี่ยเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ทำมากอยากทำไข่ม้วนก้อนใหญ่เนี่ยก็ใส่ให้เยอะหน่อย ถ้าอยากม้วนเล็กๆก็ใส่ให้น้อยหน่อยนะคะ หลังจากใส่ไข่ลงไปแล้วเนี่ยก็ใช้ทัพพีหรือว่าตะหลิวเนี่ยนะคะ หรือว่าไม้พายก็ได้เนี่ยคนๆให้ส่วนผสมของไข่เนี่ยเขาเริ่มมีความแบบเป็นลิ่มๆนะคะ เมื่อเขาเริ่มสุกเป็นลิ่มแบบนี้เนี่ย เราจะผลักกระทะเอียงกระทะไปด้านหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ผลักไข่ไปไว้ด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยๆใช้ตะหลิวเนี่ยนะคะ ดันเขาให้ขึ้นเป็นรูปทรงของไข่ม้วนนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆกระดกกระทะเล็กๆนะคะ แล้วก็ดันไข่ไปด้วยนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นทรงวงรีแบบนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ในการทำไข่พวกนี้เนี่ยนะ เราก็ต้องผ่านการฝึกฝนนะคะ กว่าจะทำให้มันเป็นลูกเป็นทรงแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งอาหารเช้าเนี่ยเราก็รับประทานทุกวันอยู่แล้ว ช่วงนั้นเราก็ทานไข่ม้วนให้บ่อยหน่อยนะคะ เราก็จะได้ทำเป็นการฝึกฝนไปด้วย แล้วก็ทำให้เป็นทรงไข่ที่สวยงามได้ด้วยนะคะ อย่างของเรานี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ถือว่าเรียบเนียนดีขนาดนั้นนะคะ ก็ยังต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก็จะออกมาเป็นไข่ที่หน้าตาน่ารักแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆกระดกกระทะ ค่อยๆผลักเขาให้โดนไฟทุกๆด้านนะคะ ชอบความสุกมากน้อยเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลย บางทีออมเล็ตเนี่ยเขาจะกินแบบด้านในยังเหลวอยู่นะคะ หรือว่าบางคนก็ชอบแบบสุกทั้งแท่งไปเลย อันนั้นก็แล้วแต่สะดวกค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับออมเล็ตนะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำตัวไข่ข้นหรือว่า scrambled egg กันนะคะ ก็เทเนยลงไปในกระทะเหมือนเดิมค่ะ การทำไข่คนออมเล็ตกับไข่คนกับ scramble เนี่ยเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่ว่า scrambled egg หรือว่าไข่คนเนี่ยเขาจะไม่ต้องม้วนให้เป็นทรงกลมแบบนั้นนะคะ แต่ขั้นตอนวิธีการทำก็คือเหมือนกันเลย พอกระทะเริ่มร้อนก็ใส่ไข่ลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชอบความสุกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ถ้าชอบสุกมากก็คนจนกว่าเขาจะสุกดีนะคะ แต่ว่าถ้าชอบแบบยังแหยะๆเละๆอยู่เนี่ยก็ต้องคุมไฟนะคะเพื่อนๆดูว่าไข่ในกระทะเนี่ยมันโอเคหรือยังนะคะ ถ้าอยากได้แบบยังแหยะๆอยู่พอเขาเริ่มเป็นริมๆแบบนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เพราะว่าความร้อนที่อยู่ในกระทะเนี่ยจะทำให้ไข่สุกต่อไปได้เรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะ อย่างนี้เราก็ชอบให้เขามีความแหยะๆหน่อยไม่ได้สุกดีทั้งก้อนนะคะ เราก็จะทำประมาณนึงปิดไฟแล้วก็คนเขาต่อบนกระทะที่ยังร้อนๆอยู่เนี่ยนะคะ คนไปสักแป๊บนึงเขาก็จะได้ไข่รูปร่างแบบนี้นะคะ scrambled egg ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเราจะมาทำ poached egg กันค่ะ หรือว่าไข่ดาวน้ำนั่นเองนะเพื่อนๆ ตั้งหม้อต้มน้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปกะให้พอท่วมไข่นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูเนี่ยก็กะเอานะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ รอจนกว่าน้ำจะเดือด พอน้ำเดือดแล้วเราต้องลดไฟลงนะคะ ลดให้เหลือแค่ไฟอ่อนมากๆเลย แล้วก็รอให้น้ำเริ่มนิ่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าน้ำกำลังนิ่งใช้ได้แล้ว เราก็ใช้ทัพพีไม้พายหรือว่าตะหลิวเนี่ยนะคะ คนให้น้ำมีความคล้ายๆกับพายุที่หมุนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ คนแรงๆนิดนึงนะคะ แล้วรอจนน้ำเนี่ยเขาเริ่มหมุนเป็นวง แล้วจากนั้นเราก็เทไข่ลงไปตรงกลางได้เลย แล้วก็ค่อยๆใช้ ไม้พายหรือว่าตะหลิวหรือว่าทัพพีเนี่ยนะคะ คนเบาๆให้เขามีความเป็นทรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ รอจนกว่าไข่เนี่ยจะสุกตามที่ตัวเองต้องการ ซึ่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราอีกเช่นกันนะคะ ชอบไข่แบบเละๆเลยก็ประมาณ 2-3 นาทีก็ได้นะคะ หรือว่าใครชอบสุกเลยก็แล้วแต่ค่ะ ลองเอานิ้วแตะๆกดๆดูก็ได้นะคะ เพื่อให้ได้ความสุกที่เราต้องการ เมื่อเราต้มจนเขาสุกดีแล้วเนี่ยเราก็ตักขึ้นแล้วก็นำไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่ 3 อย่างที่เรานำมาทำให้เพื่อนๆดูเผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆในการทำอาหารเช้านะคะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ